ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมนะ Topsy Gamer นะครับ แล้วก็อยู่ในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครตัวหนึ่งนะ ที่ผมคิดว่าพอแก้ทางตัวโอบิโตะได้นะครับผมอ่ะจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวที่โคตรเก่านะครับ เก่ามากๆเลยนะครับ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยตัวเนี้ยกันบ้านในดีมากนะ แต่ตอนเนี้ยผมคิดว่าจะหยิบมันมาใช้ในการกันบ้านในอีกครั้งหนึ่งก็คือตัวของกาละร่างแรกนะครับ ถามว่าทำไมตัวเนี้ยมันถึงแก้ทางโอบิโตะได้นะครับ โอบิโตะเนี่ยที่หลักๆในการเล่นเลยเขาจะเล่นอะไรเล่นแหกบ้านถูกไหม ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าโอบิโตะแหกบ้านไปเนี่ยกด ulti แหกบ้านแล้วก็กระโดดเข้าบ้านในใช่ไหมตัวละครกันบ้านในเนี่ยมันจะเดินมาโดน ulti เผาตายถูกไหมนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวกาละเนี่ยพอตัวของโอบิโตะกระโดดเข้าบ้านในปุ๊บเนี่ยมันไม่เดินมานะครับมันใช้ skill นี้นะครับใช้ skill ห่อหุ้มตัวเองทำให้มันรอดนะแล้วพอรอดปุ๊บลินก็ได้ ulti buff อมตะให้เพื่อนใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นอมตะแล้วมันก็จะรอดในจังหวะแรกนะครับคือเอาง่ายนะครับถ้าคุณใส่ตัวละครนี้เข้าไปในตัวกันบ้านในเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดสามตัวที่จะรอดนะอ่าเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดบ้านของผมให้ดูนะว่าผมจัดยังไงนะครับแต่คือบ้านนอกเนี่ยผมเอาออกมาแล้วนะครับเอาออกหมดเลยเพราะว่าผมจะมา test ให้ดูนะครับว่าจริงหรือเปล่าว่าที่ตัวเนี้ยสามารถกันโอบิโตะได้ในจังหวะแรกนะครับผมตัวที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้เลยนะตัวที่รอดนะก็จะเป็นตัวของโตะหมานะครับกาละแล้วก็ลินนะครับส่วนรุ่นเจ็ดเนี่ยเดี้ยงนะครับบอกเลยว่าตายแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นนะครับ test โอบิโตะลองดูนะก็คือแบบว่าเป็นแหกบ้านนะครับ โอเคเข้ามาสู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะแหกบ้านให้ดูนะครับผมเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะ warp นะครับไปจุดที่ผมต้องการได้หรือเปล่านะฮะขึ้นไปบน โอเคอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับด้านข้างก็ได้อยู่ ว่าผมถอดตัวละครออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตัวกากากผมใส่ไว้นะผมจะเอาไว้แหกบ้านนะครับอ่ะ โอเค อันนี้กับดักที่ผมวางไว้นะครับผม อ่าผ่านไปนะครับอ่าเราก็กด ulti ไปเลยนะครับผมลอง test ดูนะฮะ ปั๊บนะครับเราลองดูว่ากาละมันจะรอดหรือเปล่านะครับผม อ่าเห็นไหม เนี่ยนะครับเนี่ยตัวละครสามตัวจะรอดนะครับรวมถึงกาละด้วยนะฮะ แล้วมันก็ได้ buff อมตะจากลินนะครับประมาณเนี้ยนะครับถ้าคุณอัพตัวกาละดีๆเนี่ยเห็นไหมมันก็จะช่วยยื้อได้นะแล้ว skill ตัวเนี้ยเจาะไม่ได้ด้วยนะครับ เนี่ย skill เอ่อเข็มหนามเนี่ยนะครับของตัวโอบิโตะเจาะไม่ได้นะครับแต่เนี้ยกาละผมตายเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ได้อัพอะไรเลยครับกาละหนึ่งดาวไม่ได้ใส่การ์ดไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับอันนี้ผม test ให้คุณดูว่าเออมันสามารถกันได้นะนะครับแล้วผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามีตัวละครอื่นอีกไหมที่ทำแบบนี้ได้นะครับก็คือสามารถรอดจาก ulti ของโอบิโตะได้นะครับ ก็ต้องลองไปหาดูนะแต่ส่วนตัวผมมาเจอตัวเนี้ยนะครับผมลองดูว่าเออมันอาจจะกันได้ผมก็เลยเอามา test ดูนะครับแล้วสุดท้ายเออมันสามารถกันได้จริงๆก็ถือว่าดีนะครับถ้าผมเจออะไรแบบนี้เนี่ยผมก็จะเอามาบอกต่อกันนะครับก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่ามีตัวอื่นๆอีกไหมที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอเวลาไปดูอีกนะฮะหรืออาจจะไม่มีอีกแล้วก็ได้นะครับตัวละครที่มันสามารถกันโอบิโตะได้แบบนี้ แต่ถามว่าถ้าเจอตัวโอบิโตะ ulti เวลเยอะๆเนี่ยยังไงมันก็กันไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่า ulti โอบิโตะมันนานไง มันกันได้แค่จังหวะแรกนะครับ พอจังหวะที่สองเนี่ย ulti อีกทีเนี่ย ก็ไม่มีตัวไหนกันได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับผม ต้องรอดูตัวในอนาคตนะครับ ว่าจะมีตัวละครไหนที่สามารถแก้ทางโอบิโตะได้ไหม แต่ถ้าในตอนเนี้ยมันสามารถแก้ได้แค่จังหวะแรกนะครับ จังหวะที่แบบว่าแหกบ้านอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบเจอ ulti เวลเยอะ cooldown ไวๆ ulti จังหวะที่สองเนี่ยยังไงเราก็แพ้อยู่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแนะนำตัวของกาละนะครับ ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าโคตรเก่านะครับ เก่ามากๆเลย แล้วผมมี skill เดียวด้วยเห็นไหมผมไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะครับผม ก็ลองไปดูแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ตัวนี้ในการกันบ้านนะครับ ลองไป test กันดูได้นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ